ยิ่งหลอนยิ่งรวย บ้านผีสิงเทคนิคลับทำกำไรรวยเละในวงการอสังหากลัวผีกับกลัวโจรคุณจะเลือกอะไรล่ะ เดี๋ยววันนี้นักสรุปให้ฟังเคยเห็นไหมบ้านบางหลังทำเลโคตรดี แต่ไม่มีใครกล้าซื้อเพราะดันมีตำนานหลอนคนแถวนั้นเดินผ่านยังต้องสับเท้าแตก ในมุมคนทั่วไปคือความหลอน แต่ในมุมนักธุรกิจนี่คือขุมทรัพย์ชัดๆเพราะในโลกของการซื้อขาย ความกลัวคือส่วนลดที่โหดที่สุดทันทีที่มีประวัติหลอนปุ๊บราคาตลาดจะร่วงทันทีเกือบครึ่งหนึ่งทั้งที่ดินก็ยังอยู่ที่เดิมทำเลก็ยังดีเหมือนเดิม พวกหัวหมอเขาก็เลยไปไล่ช้อนซื้อไอ้บ้านที่คนหนีพวกนี้แหละมาในราคาขี้ผงแล้วทำไงต่อ ก็แค่เปลี่ยนหน้าตาให้จำเขาเดิมไม่ได้ไงทาสีใหม่ทุบกำแพงเปลี่ยนหน้าต่างให้ดูสว่างสว่างสดใสและที่ขาดไม่ได้คือจัดงานบุญชุดใหญ่ไฟกระพริบนิมนต์พระมาสวดให้คนทั้งซอยเห็นไปเลยว่าที่นี่คลีนแล้วนะจ๊ะพอภาพลักษณ์เปลี่ยนไปคนใหม่ๆที่เข้ามาเขาก็ไม่รู้เรื่องเดิมแล้ว ราคาประเมินมันก็เด้งกลับมาเท่าบ้านปกติหรือเผลอๆแพงกว่าเดิมเพราะบ้านมันใหม่ขึ้นหรือถ้าใครยังใจไม่ถึงพอที่จะขายสายเช่านี่แหละตัวทำเงินเพราะในโลกนี้ยังมีคนที่สนเรื่องราคาถูกมากกว่าผีเยอะแยะไปหมดนี่แหละคือการเอาความกลัวของคนอื่นมาเปลี่ยนเป็นเงินเข้ากระเป๋าเรา สุดท้ายแล้วผีที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีชุดขาวหน้าเละที่ไหนหรอกแต่มันคือผีไม่มีเงินต่างหากและเพื่อนๆล่ะถ้าบ้านสวยทำเลทองแต่ราคาถูกลง 70%ก็เคยมีประวัติหลอนจะกล้าซื้อไหมเบนบอกนากหน่อยดี